เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่ ได้ออกประกาศปรับราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มฟองละ สาม บาท มีผลในวันนี้ และช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวพามาสำรวจแผงไข่ในตลาดบางเขน พบว่าราคาไข่มีการปรับขึ้นดังนี้ค่ะ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง หรือแผงละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ อยู่ที่ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง หรือแผงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนไข่ไก่เบอร์สอง อยู่ที่ฟองละ สาม บาท แผงละ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ พ่อค้าไข่นะคะเล่าว่าวันนี้ทางร้านไม่ได้มีการขอปรับราคาหน้าร้านแต่อย่างใด ยังคงขายในราคาเดิม เพราะยังมีช่วงระยะเวลาและต้นทุนณขณะนี้ยังสามารถขายในราคาเดิมได้ค่ะ ปรับแค่การจำหน่ายยกแผงขึ้นมาแผงละ ห้า บาทเท่านั้น แต่หากมีการประกาศปรับขึ้นรอบสอง อาจจะต้องขอขยับราคาขึ้นมาบ้างค่ะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าเช่าแผงขาย อย่างไรก็ตามก็มองว่าแม้ราคาไข่ปรับขึ้น แต่ลูกค้าก็ไม่ได้ลดลงนะคะ เพราะไข่ถือว่าเป็นอาหารที่ทุกบ้านต้องมี และตั้งแต่เช้าลูกค้าก็ไม่ได้มีเสียงบ่น เพราะทราบจากข่าวที่จะมีการปรับราคาขึ้นอยู่แล้ว ไข่เพิ่งขึ้นวันนี้เลยใช่ไหมคะพี่
อืม
เพิ่งปรับขึ้นวันนี้ไหม
ใช่
ตามที่เขาบอกตามที่เขาประกาศใช่ไหม
แต่ผมไม่ได้ขึ้นนะหน้าหน้าร้านไม่ได้ขึ้น
ยังไม่ได้ขึ้นเพราะว่า
ราคาเดิม ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นคือผมผมผมมีระยะห่างอยู่แล้วไงขายได้ก็ขายไปก่อน
อ๋อ อ๋อ หมายถึงไข่ล็อตที่ยังเก่าที่ที่เราในราคายังไม่ได้ปรับเรายังมีอยู่ หรือยังไง
คือคือต่อให้มามาของใหม่ก็ก็ขายได้อยู่ เพราะเราเรามีระยะห่างพอพอพอได้
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องขึ้น แต่ถ้าเป็นแผงมันขึ้นนิดหน่อยแต่หน้าร้านไม่ต้องขึ้นไม่เป็นไร
อืม อืม
บางทีลูกค้าไม่ อ่าพอขึ้นมาหน่อยก็พอได้มันไม่ชนเพดานไง
อืม อืม อืม
ก็พอได้กำไรน้อยก็ไม่เป็นไร
อ
ขายไปืก่อน
ม อืม
เพราะเดี๋ยวลูกค้าหาย
อ
เออื
ม เรื่องราคาไข่นะพี่ถ้าถ้าถ้าไม่มีการปรับขึ้นอย่างเงี้ยมันจะมีการปรับลงอะไรยังไงไหมความเป็นไปได้
ก็ถ้าเกิดจะขึ้นขึ้นจะขึ้นเนี่ยมันมันจะไม่ลงหรอก มันจะขึ้นขึ้นทีหนึ่งก่อนอาจจะทรงตัวแล้วจะขึ้นอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
อ่าอยู่ที่สภาวะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดไข่เมื่อเมื่อสักครั้งสองครั้งแล้ว เมื่อไข่อืดปั๊บ เมื่อมันมันขึ้นปั๊บคนต้องการมันมีน้อยพอไข่อืดปั๊บมันก็จะจะปรับตัวลงเองตามอัตโนมัติ
อืม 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 แล้วจนถึงตรุษจีนนี้ก็คาดว่าจะยังคงแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ตรุษจีนน่ะน่าจะน่าจะน่าจะลงอยู่แต่ว่าวันหลังหลังตรุษจีนเวลาเวลาหลังตรุษจีนน่ะเขาจะฆ่าไก่ใช่ไหม
อืม อืม อืมอืม
เชือดไก่เชือดเป็ด
อืม
หลังจากนั้นอีกก็จะต้องขึ้นอีกเพราะเวลาเป็ดไก่ตายแล้วเขาเวลาเลี้ยงไก่อ่ะ
อืม เออเออมันก็ไม่ทันอืมอืม
มันก็ต้องกว่าจะกว่าจะขึ้นมามันช้าอาจจะ
อืมอืม
ช่วยจัดตะแคงหน่อย
สถานการณ์ตอนนี้คือคนก็ยังมาซื้อขายปกติไหม
ปกติครับไข่ยังไข่
ไม่ไม่ได้ลดลง
ไข่เป็นเป็นอาหารหลักนะ
อืม
มันไม่เหมือนหมูยังยังยังประหยัดได้ประหยัดได้แต่ไข่ยังไม่ต้องใช้อ่ะ
ใช่ใช่ อ่า อ่าของ
อย่างขึ้นอย่างขึ้นสมมติขึ้นห้าบาทเงี้ยมันแผงหนึ่งนะสามสิบใบ
อืม
มันไม่ใช่ว่าใบละห้าบาทถูกไหม
ใบละอืมใช่ใช่
สามสิบใบมันก็เลยเฉลี่ยไม่เท่าไหร่
อืมก็ไม่ได้มันก็ยังพอไหวอยู่ไว้ได้อยู่คนคนขายก็ยังโอเคอยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่ พอไหวอยู่ครับ ใช่ครับแต่หมูเนี่ย ทีโลสิบยี่สิบเนี้ยมันไม่ไหวเขาหรอกมันมันไม่ไหวไง
อืม อื มอืม
ก็เลย